สวัสดีครับวันนี้มาพบเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับเดี๋ยววันนี้ครับ ต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่ผมโพสต์คลิปนะครับที่แต่งสไตล์แบบนี้ลงไปนะครับใน YouTube แล้วก็ในเพจนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากระแสการตอบรับดีมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับด้านหน้าดุดันนะครับบันไดข้าง HAMER กันชนหลัง HAMER roll bar HAMER นะครับเรียกได้ว่าชุดแต่งเนี่ยเอาใจคนรักออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย จะเป็นตัว จี ที นะครับสี่ประตู จี ที เกียร์ธรรมดานะฮะสีดำนะครับ model year สองพันยี่สิบสามนะครับชุดแต่งนะครับสกู๊ปหน้าบันไดข้าง roll bar กันชนหลังนะครับชุดใหญ่เลยนะครับ ราคาค่าตัวของคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ สีขาวนะครับบวกเพิ่ม หมื่น ถ้าเป็นสีอื่นนะครับราคานี้เลยไม่บวกเพิ่มนะครับ อุปกรณ์แต่งแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนแต่งได้กับไททันทุกรุ่นนะครับที่เป็นตัวพลัสนะครับไม่ว่าจะเป็น cab นะครับสี่ประตูสี่ประตู โฟร์ wheel นะครับหรือ Athlete จะจัดหนักแบบนี้ก็ได้นะครับคันนี้ครับ โดดเด่นมากด้านหน้าสกู๊ปฝากระโปรงนะครับต้องบอกก่อนว่าสกู๊ปนะครับมีตามรุ่นตามสีนะครับเรียกได้ว่ามีสีตามตัวรถก็มีนะครับดำด้านดำเงามีหมดนะฮะ ตัวอักษร เลือกได้ครับชอบแบบไหนสีดำสีบรอนซ์เงิน อ่าแล้วก็สีแดงนะครับมีให้เลือกสามสีนะครับแต่ว่าลูกค้าท่านนี้เลือกสีแดงให้มันเข้ากับตัวห่วงตรงนี้นะครับให้มันแมทกัน ครอบคิ้วครอบไฟครอบไฟตัดหมอกนะครับดำเงานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นงานทรง อาร์ บี เอส นะครับมีไฟ แอล อี ดี ทั้งสองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นดำเงาล้วนนะครับตัดด้วยห่วงสีแดงแบบนี้นะครับตัวห่วงก็เลือกได้ครับจะเป็นแดงเป็นดำนะครับหรืออยากได้สีไหนเป็นพิเศษเนี่ยแจ้งเรามาได้เลยนะครับยินดีนะฮะ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับโดดเด่นเลยคือสกู๊ปกับตัวกระจังนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านข้างคันนี้นะครับเลือกในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยเป็นสีดำเงาให้มันเข้ากับตัวรถนะครับต้องบอกว่าสไตล์การตกแต่งแบบพรีเมียมแบบนี้นะครับก็คือชุดแต่งดำเงาล้วนเนี่ยมันจะทำให้รถเราดูแบบดูดันมากขึ้นนะครับแล้วก็พรีเมียมขึ้นนะฮะในส่วนของล้อครับ ยอดฮิตตลอดกาลนะครับลายดอกไม้นะครับยางจะเป็น Monster เอ ที สาม นะครับขนาดยางก็ สองห้าหกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นี่ครับ ล้อแม็กลายล้อนะครับลายยางตอนนี้มีมากมายหลากหลายมากนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับขอดูแบบลายล้อลายยางได้นะครับอยากได้เป็นแบบไหนแจ้งเราได้เลยนะครับ โอเคมากันต่อครับนี่พระเอกครับบันไดข้างนะครับจะเป็น Hammer Shadow นะครับตัวนี้จะเป็นงานเหล็กเรียกได้ว่าเหล็ก เหล็กทั้งดุ้นนะครับมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับเวลาเราเปิดประตูนะครับเห็นไหมครับไฟมันจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณคำว่า Hammer ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ส่องสว่างนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาเราจะขึ้นรถหรือลงรถนะครับ ราวหลังคานะครับ เบ้ารองมือเปิดประตูดำเงาครบเซ็ต สติกเกอร์นี่ครับ สติกเกอร์ครับ ลายเท่มากนะครับ ด้านหลังจะเป็นลายปีศาจนะครับ ครึ่งท่อนนะครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์สีดำสติกเกอร์จะเป็นสีเทานะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะได้สติกเกอร์เป็นสีอื่นก็ได้นะครับแจ้งเราได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ roll bar หลังนะครับตัวนี้จะเป็นงานของ HAMER นะครับเป็น HAMER แขนยาวมีไฟเบรกมีไฟถอยให้นะครับ นี่ครับ ข้อไฟนะครับตัวนี้เป็นข้อไฟท้าย เซ็ตดำเงาครับคันนี้เน้นเป็นเซ็ตดำเงาทั้งทั้งคันเลยนะครับในส่วนของกันชนหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น HAMER นะครับ มีไฟถอยให้นะครับมีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้นะครับ ถ้าเป็น HAMER สไตล์อย่างนี้จะมีสองรหัสนะครับเป็น เอช เอ็ม สองศูนย์สอง นะครับกับ เอช เอ็ม สองศูนย์สี่ นะครับข้อแตกต่างจะต่างกันนิดหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็น เอช เอ็ม สองศูนย์สอง นะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยจะมีไฟเบรกเหมือนกันจะมีไฟถอยให้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับสติกเกอร์ ลายเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับสั่งตัดก็ได้สั่งปริ้นก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาตามแบบที่เราส่งให้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับนี่ ลายนี้ ยังไม่เคยมีใครติดเลยนะครับ พอติดออกมาแล้วสวยนะครับลายมันดุดีนะครับ ภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในนะครับติดตั้งในส่วนของพรมนะครับตัวนี้จะเป็นพรมพรม หก ดี นะครับ ก็คือรอบคันนะครับทั้งห้องโดยสารด้านหน้าและด้านหลังนะครับตะเข็บของพรมเนี่ยเราเลือกสีได้นะครับ มีดำได้ดำดำได้แดงนะครับดำได้ครีมนะครับหรือจะเลือกสีพรมที่มันเป็นแบบ สีแจ๊ดๆเลยก็มีนะครับ กล้องบันทึกหน้ารถนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนิดหน่อยนี่ครับ แต่ต้านเราห้องโดยสารด้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่านั่งสบายนะครับเพราะว่าพนักพิงมันค่อนข้างเอียงนะครับ ไม่เมื่อย โอเคครับผมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูรถรอบๆคันกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไปดูรอบคันกันมาแล้วนะครับสำหรับตัว Triton จี ที เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มนะครับบันไดข้างกันชนหลัง roll bar HAMER ล้วนๆนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับในทุกๆคลิปเลยชุดแต่งแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอยากจะได้แบบไหนนะครับไม่ชอบชิ้นนี้ถอดออกเปลี่ยนเป็นอีกชิ้นหนึ่งหรือจะถอดชิ้นนี้ออกเพิ่มมาเป็นส่วนลดยินดีครับนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนครับที่สนใจจะออกรถมิตซูนะครับไม่ว่าจะเป็นไททันนะครับตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ Mirage Attrage นะครับ Outlander พี เอช วี นะครับ Xpander Xpander Cross นะครับหรือ PajeroSport ยินดีให้บริการนะครับสอบถามแคมเปญสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอยากจะสอบถามอุปกรณ์ตกแต่งยินดีครับเบอร์โทรด้านล่างครับ คิว อาร์ Code ด้านนี้ครับสแกนตึ้งมาเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ